สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูปุ้ยนะคะ แล้วก็
มุกค่ะ วันนี้มุกจะมาเป็นผู้ช่วยพี่ปุ้ยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องของเคสในกระดูกสันหลังคดที่สตูดิโอเราเนี่ยมีอันดับต้นๆเลยในเคสนี้ที่เข้ามารักษากัน โดยในหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะมีมากกว่า ห้าสิบ เคสเลย ใช
อืม
่
แล้วเริ่มต้นถ้าเกิดคนที่มีเอ่อปัญหากระดูกสันหลังคดเข้ามาที่สตูเนี่ย เราจะทำยังไงบ้างคะพี่ปุ้ย
ก็อันดับแรกนะคะ น้องมุกคือเราจะมี free consult free consult ในที่นี้หมายถึงว่าการที่จะมีนักกายภาพบำบัดอะเข้าไปตรวจประเมินร่างกายอย่างละเอียดเลย
อืม
ในเฉพาะเคส by เคส แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ผลเอ็กซเรย์หรือผล เอ็ม อาร์ ไอ แต่ขอย้ำไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดมีผลเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ มาด้วยก็จะดีด้วยดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจประเมิน และก็
อืม
จะเพิ่มความที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเขียนเคสหรือโปรแกรมออกมาสำหรับคนนั้นได้ดีมากขึ้นเหมือนกัน
โอเคค่ะ แล้วหลังจากตรวจประเมินล่ะคะ เราจะต้องทำยังไงต่อ
หลังจากตรวจประเมินนะคะ ผู้เชี่ยวชาญหรือนักกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะไปออกแบบโปรแกรมเฉพาะเคสอย่างที่บอกเลยเมื่อกี้ แล้วก็จะนำเข้าสู่ขบวนการในการออกกำลังกายต่อไป
อืม โอเคค่ะ ก็คือหลังจากตรวจประเมินนักกายภาพก็จะมาออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายให้เราใช่ไหม่คะ
ใช
แล้วก็
ใช่
อ่าไปสู่การเล่นพิลาทิสเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ถูกต้องค่ะ โอเคค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ น้องมุก เราก็จะมาเป็นการออกกำลังกายแล้วหลังจากที่เราทำ myofascial release ไป
โอเคค่ะ
โอเค ลำดับต่อไปมุกนอนหงายศีรษะฝั่งนี้เลยนะคะ
นอนหงายนะคะ
ใช่แล้วอ่าฮะ ปุ้ยอยากให้เอามือข้างขวาแปะไหล่ไว้
แต่อะไร
ใช่แล้ว แล้ววางลงไปเลย เปิดหน้าหัวไหล่ไว้ การที่ปุ้ยให้เอามือแปะไหล่นะคะ เพื่อที่อะไรบางในบางเคสมีการหัวไหล่ collapse มาทางด้านหน้า หรือ forward มาทางด้านหน้า การที่ปุ้ยให้เอามือแปะไหล่ เพื่อที่ต้องการหมุนหัวไหล่เนี้ยออกเป็น external rotation นิดนึง และให้กลับมาอยู่ในท่า neutral position ของมันนั่นเอง ใช่ แล้วก็พยายามวางซี่โครงหรือ rib cage ด้านข้างเนี่ยให้มันหนักทั้งสองข้างเท่าๆกัน โดยในตอนนี้มุกวางข้างขวาหนักกว่าข้างซ้าย พยายามหายใช้การหายใจช่วย หายใจเข้า หายใจออก กดซี่โครงลงมาโดนมือเรา น้ำหนักเท่ากัน ถูกต้อง อือหือ ใช่ วางหลังให้แนบแบบนี้ไว้ ตรงนี้โอเค ไหล่ห่างหูไว้ตลอดนะคะ หายใจเข้าออกปกติเลย โอเค จากนั้นนะคะ พอเราเริ่มหายใจให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของปอดทั้งสองข้างแล้ว เพิ่ม mobility ของตัวปอดทั้งสองข้างแล้ว เราจะมาเริ่ม exercise ข้อสะโพกหรือ hip flexor เพื่อทำให้ตัวข้อสะโพกสองข้างเนี้ยมันมี mobility ทั้งสองข้างที่เท่ากัน โอเค เหยียดขาตรงออกไปทั้งสองข้างนะคะ ความกว้างประมาณสะโพกของตัวเอง เหมือนเดิมนะ ทั้งตลอด exercise เลย มุกต้องพยายาม feel ว่าหัวไหล่มุกเนี่ยเปิดออก แล้วก็ซี่โครงสองข้างต้องแปะให้ลงน้ำหนักเท่ากันด้วยสำคัญมาก ใช่ และพยายามคุม pelvic หรือตัวสะโพกปุ่มกระดูกตรงเนี้ยให้มันกดลงสองข้างเท่าๆกัน ท่าแรกนะคะ หายใจเข้า เตะขาขึ้นมาตรงๆ โดยที่สะโพกข้างขวาของเราเนี่ยโดนกดลงไปเหมือนมีก้อนหินทับไว้อยู่ อาจจะรู้สึกตึงขาด้านหลังเล็กน้อยใช่ไหม
ตึงมากเลย
และค่อยๆกดลงไปหายใจออก ดีค่ะ หายใจเข้าค่อยๆเตะขาข้างซ้ายขึ้นมา กดสะโพกลง กดสะโพกลง อย่าให้มันดึง อย่าให้มันดึง ใช่ พยายามแยกส่วน ฝึก และค่อยๆกดลงไป หายใจออก หายใจเข้าเตะขาขึ้นตรงๆ อย่าให้สะโพกข้างซ้ายมันบิด อือหือ แล้วกดลงไป ดีมาก หลังยังคุมไว้อยู่นะมุก ไหล่ห่างหูไว้คอยาวๆ อีกสามทีนะคะ และกดลงหายใจออก ดีมาก
โอเค
ลำดับต่อไปมุกเตะขาขึ้นมานะคะ ครั้งสุดท้าย แล้วมุกค้างไว้ตรงนี้เหมือนเดิม feel ว่ามีก้อนหินเนี่ย ทับซิทับตรงนี้ไว้ จากนั้นหายใจเข้านะ หายใจออกค่อยๆหมุนขาออกมาเป็นวงกลมให้ปุ้ยให้รู้สึกว่าข้อสะโพกมันเคลื่อนอยู่ในเบ้า ใช่ หมุนเป็นวงกลม fix pelvic ขานิ่งๆ เอวยังเท่าเดิมนะคะ พยายามคุม alignment ของเอว ซี่โครงด้านหลังยังแปะอยู่ สะโพกเริ่มเบี้ยวแล้ว มุกดึงสะโพกลงอีกสองที อีกสองที หมุน ดีมาก ฝึก การเคลื่อนไหวในข้อต่อของสะโพกตรงนี้ สุดท้าย อืม จากนั้นปุ้ยจะให้ reverse กลับ ค่อยๆหมุนกลับมาช้าๆ ตัวเบี้ยวตามไม่เอา ช้าๆ กดไว้ ดี ช้าๆ ไปได้เท่าที่เราคุม pelvic ได้ นิ่งๆเลย ครั้งสุดท้าย อ่า โอเคค่ะ ค่อยๆวางลงไปช้าๆ โอเค อ่ะ เราจะเปลี่ยนท่าเลยนะคะ ก็คืออันดับต่อไป ปุ้ยจะให้มุกนอนตะแคง หันหน้าไปฝั่งเดิม โอเค เหมือนเดิมนะ มุกเอามือ support ศีรษะไว้ ใช่ มือข้างนี้ มุกจับเอวไว้ เปิดไหล่ งอขาเข้ามานิดนึง เราจะต้องไปจัด position โอเคค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาอยู่ในท่านอนตะแคงกัน ซึ่งในการนอนตะแคงเนี่ย เราจะให้ยกฝั่งเอวขึ้นด้านหนึ่ง เนื่องจากว่าจะให้กล้ามเนื้อฝั่งด้านล่างได้ activate และด้านบนได้ activate ด้วยนะคะ จะสังเกตว่าเห็นรอยกระดูกสันหลังที่ดูตรงขึ้นมา โอเค feel ว่าแขนข้างนี้มันหมุนออกมานิดนึงนะ ศอกชี้ขึ้นไปบนเพดานหน้ามองตรงไว้ตลอด เก็บซี่โครงเข้า จากนั้นนะคะ ต่อไป ปุ้ยจะให้เหยียดขาข้างนี้ออกมาตรงๆ หลังยังอยู่เท่าเดิมอยู่ เก็บซี่โครงเข้า โอเค ทรงตัวดีๆนะมุก หายใจเข้ามุกค่อยๆเตะขาตรงไปทางด้านหน้า ช้าๆ ช้าๆ keep pelvic นิ่งๆ ตัวนิ่งๆ ลำตัวไม่ขยับเลย ไปแค่ขาและค่อยๆดึงกลับมาด้านหลัง เปิดหน้าสะโพก และเกร็งก้น นิดนึง ไป เตะขาตรงไปทางด้านหน้า ยกเอวขึ้นไว้ ดัน ดึงลงมา เอวยาวๆ ให้รู้สึกตัวมันยาวๆตลอด กดขาลงนิดนึง เตะขาตรงไปด้านหน้า ดึงมา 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 หายใจออก หายใจเข้า คีปตัวยาวๆ ยืดสูงๆ เหมือนมีคนดึงหัวเราไว้ตลอด เอวไม่คอด อย่าดันมือ อ่า ดีมาก อีกทีหนึ่ง จากนั้นมุดหยุดที่ตรงกลาง ปลายเท้าชี้ลงไปทางด้านล่าง ด้านล่างไม่คอลแลบลงนะ ใช่ หายใจเข้าออกปกติ ศอกชี้ขึ้นไปบนเพดาน หายใจเข้า หายใจออกหมุนเป็นวงกลม จากข้อสะโพกเหมือนเดิม ค่อยๆหมุนช้าๆ ใช้ปลายเท้าเป็นตัวกำหนด ชี้ ตัวนิ่งๆไว้ ทรงตัว หมุนจากข้อสะโพกนะ ไม่ใช่ปลายเท้า และ reverse กลับให้ด้วย ท่านี้ก็จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ แล้วก็มีการทำงานของเอวด้านข้าง และลำตัวด้วย ครั้งสุดท้าย โอเค พอ วางขาลง เราจะมาต่อกันเลย จากนั้นมุกเอาศอกวาง ศอกข้างนี้วาง ตั้งขึ้นมา side plank ตั้งขึ้น ศอกวาง พับขาไว้ หน้ามองตรงไปทางด้านหน้า มือนี้จับเอวไว้ การจัด position สำคัญมาก เนื่องจากว่าการกระดูกสันหลังคด เราจะไม่เน้นในการ collapse เราจะพยายามให้ตัวมันยืดยาวที่สุดก่อน exercise ถูกต้อง เราจะต้องดันตรงนี้ขึ้นมา ใช้ด้านข้างให้เป็นประโยชน์ เหมือนเรามีลูกส้มอยู่ตรงนี้ เราจะไม่หนีบมันลงไป ดันลูกส้มนี้ขึ้นมา เพื่อที่ให้แนวกระดูกสันหลังมันตรงอยู่ และสะโพกทั้งสองข้างจะต้องตั้งอยู่บนที่เดียวกันนะคะ feel ว่าหัวไหล่มันเปิดออกมาเล็กน้อยเหมือนเดิม หน้ามองตรงไปด้านหน้าเลย อือหือ หายใจเข้ายกก้นขึ้นมา ยกขึ้นมาตรงๆ ดันเอวไว้นะ หน้ามองตรงไหล่ชี้ตรงไปด้านหน้า ดีมาก เปิดหน้าสะโพก โอเค ค้างไว้นะ จากนั้นมุกเหยียดขาข้างนี้ตรงออก ให้อยู่ในระดับแกนกลางหรือตรงกับลำตัวของตัวเอง ชูแขนข้างนี้ขึ้นไปด้านบน ฟีลว่าเหมือนมีคนดึงแขนขึ้นละไปด้านบน ใช่ ตรงนี้ก็ดัน ตรงนี้ก็ดึงขึ้นนะคะ ทำงานทั้งหมดเป็นยังไงบ้างคะ
รับรู้ได้ถึงแรงสั่นเลยค่ะ
<laughs> หน้ามองตรงไว้นะ ไม่ collapse ที่ไหล่ห่างหูไว้ตลอด ขออีกห้าวิขาจะตกก้นจะตกแล้ว ห้า สี่ สาม ดันขึ้นมา สอง และหนึ่ง โอเค อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกได้ถึงช่วงหลังและคอที่เชื่อมกันเลยค่ะ
โอเค โอเคค่ะ สำหรับเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
ตึงมากเลยค่ะเล่นแล้วรู้สึกว่ามันมี detail เยอะมากเลย
ใช่ สำหรับเมื่อกี้ก็มีแค่แบบสามท่าง่ายๆที่เราหยิบมาแค่นั้นเอง เนื่องจากว่าแต่ละท่วงท่าเนี่ยจะมี detail อย่างที่เห็นเลยว่าที่ปุ้ยจับอาจจะ
อืม
fix ตรงนี้เพื่อที่จะได้กล้ามเนื้อตรงนี้จริงๆ
ค่ะ
ใช
ก็คือการออกกำลังกายก็คือต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลตลอดเลยใช่ไหม
่ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือการออกกำลังกายกระดูกสันหลังคดนะคะ เป็น more detail มากๆ เราจะต้องแบบใช้สายตา หรือว่าเป็นความคิดที่อยู่ข้างในว่าเราจะ fix ตรงนี้เราจะได้ muscle ตรงนี้ หรือ movement เนี้ยกล้ามเนื้อนี้จะทำงาน ซึ่งเราจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในการออกกำลังกายเนี้ยเราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลคุณอย่างแน่นอนค่ะ